สิ่งหนึ่งที่เห็นเป็นรูปธรรมที่น่าสนใจ และควรจับตาก่อนอันนี้นะต่อนอันนี้หนึ่งคืออย่างที่บอกคือ 21 มีนา ที่ ทีม CEO ของ Microsoft ตัวจริงเสียงจริงเนี่ย
จากอเมริกาเนี่ยนะ
ผลยกทัพมาคุยกับนักกิจไทย และเจอนายกรัฐมนตรี
ถ้า Microsoft เข้ามาลงทุนนำเทคโนโลยีเข้ามา ดูระบบ Data ระบบความเร็วระบบความคล่องตัวในการทำธุรกิจ
ครับ
โอ้ อันนี้ถือว่าสำเร็จ
อันที่สองเรื่องของฟรีวีซ่าจีน
อันนี้ก็สำเร็จ
อันนี้ดีไหม
ดี
เราคือญี่ปุ่นเนี่ยเราฟรีวีซ่าอยู่แล้ว
พี่วี
จีนเนี่ยเราฟรีวีซ่า
ตอนนี้เฉพาะเดือนต่อเดือนนะ
ครับ
เดือนต่อเดือนการถ้าตัวเลขออกมาชัดเจนที่สุดเพิ่มขึ้นอย่างน้อย2 ล้าน 3 ล้านคน
อันที่สี่ดูทิศทางของเทสลา เพราะเทสลาต้องการตอนนี้ความหนาวคือเทสลาสนใจอยู่2ประเทศหลักๆนะก็คือไทยกับอินโดนีเซียแต่เทสลามีเงื่อนไขอย่างเดียวก็คือว่าที่ดิน 3,000 ไร่ ติดต่อกันนะต้องเป็นพื้นที่ 3,000 ไร่
ผืนเดียวกัน
ผืนเดียวกันเนี่ย เราหาได้ไหม
มีที่ดินอยู่ทั้งหมดที่พื้นที่ใหญ่ประมาณ 3,000 3,500 ไร่ของในมือเจ้าสัวนะมีอยู่3แปลง
3,000 ไร่นี่นะ
แปลงหนึ่งอยู่แถวแถวสุวรรณภูมิ นี่แปลงหนึ่งนะ
<laughs> นี่ไปรู้เขาอีก
รู้แปลงหนึ่งเนี่ยเลยลาดกระบังออกไปทางไอ้แปดริ้ว นั่นก็ 3,000 กว่าไร่
เจ้าสัวคนเดียวกันไหม นี่คนเดียวกันป่ะสองแปลงนี่คนเดียว
สองเจ้าสัวนะ
สองเจ้าสัว
<laughs> สองเจ้าสัว
สองเจ้าสัวมีสองที่แล้ว
อีก
ตรงนี้กับที่แปดริ้วอ่ะอีกที่
ใช่ อีกแปลงหนึ่งมันจะออกไปแถวพนัส
พนัสนิคมเหรอ
ประมาณ 5,000 ของหนึ่งเจ้าสัว
เจ้า อีกเจ้าสัวอีกเหรอ
หนึ่งเจ้าสัว วันนี้นายกรัฐมนตรีเดินทางกลับประเทศไทย
ครับ
แล้วก็พูดคุยความสำเร็จ
ครับ
ที่ได้เดินทางไปต่างประเทศ นำชื่อประเทศไทย ไปพูดคุยในเวทีโลกกี่ประเทศเนี่ย
โอ้
จากออสเตรเลียก่อนนะ
ตอนนี้ท่านนายกเศรษฐาเนี่ย7 เดือนแล้วนะครับ7 เดือนนี้ไป16ประเทศพอพูดถึง16ประเทศปั๊บมันมีคนอยู่2กลุ่ม
คือ
อีกคนหนึ่งบอกว่าอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่านายกเดินทางมาต่างประเทศเยอะ ไปเนี่ยในรอบ 6-7 เดือนเนี่ยไปอยู่ต่างประเทศ52 50กว่าวัน ถึงขั้นแบบไปนับวันเลย บางคนบางกลุ่มบอกว่า
เอา
หน้าที่นายกก็ประกาศแล้วว่าเป็นเซลแมนประเทศไทยเนี่ย
อืม
ก็ต้องเปิดไปขายบอกชาวโลกว่าเรามีอะไรของดีเราจะทำอะไรต่อ
อืม อืม อืม
ที่ผ่านมาเราปิดตัวเองเยอะ จะมีคนสองกลุ่มดีเบตกันแบบเนี้ยพี่บอกว่ามันถูกมันก็ธรรมชาติไหม คนสองกลุ่มที่มองต่างกัน
นี่สองคนยนตามช่อง คนหนึ่งมองเห็นโคลนตม
อีกคนหนึ่งไง
อีกคนตาแหลมคม
เห็นอะไร
เห็นดวงดาวอยู่พลาวพราย
<laughs> โอ้
เพราะฉะนั้นในจินตนาการของคนมุมมองของผู้คน
มา ครับ
ฟัง
ฟังนะหน้าที่ผู้นำ
หน้าที่ผู้นำฟัง เอาแนวคิดนั้นเอาสิ่งที่ข้อคิดอย่างนั้นมาประกอบใช้ในการทำงาน
ก็ถูกต้อง ถูกต้อง
นายกรัฐมนตรีเดินทางไปต่างประเทศมองในมิติหนึ่งบอกว่าเอ๊ะทำไมเดินทางไปต่างประเทศเยอะจัง มองในมิติหนึ่งคือการนำพาประเทศไทยไปสู่สปอตไลท์ของโลกเป็นหน้าที่
เพราะความเป็นที่เป็นมาจากนายกที่มาจากภาคธุรกิจไง
อืม
มีเครือข่าย
อืม
มีไอเดียเพราะตอนเป็นนักธุรกิจเนี่ยเขาออกต่างประเทศนะ
อืม เอาใช่
ระดับ Big Corp เนี่ยคือผู้บริหารของระดับบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างๆเนี่ยเขาอยู่ต่างประเทศมากกว่าอยู่ในประเทศนะ
ใช่
ลองไปถาม survey ได้เลยเพราะเรารู้จักแวดวง CEO เนี่ยเขาอยู่ต่างประเทศมากกว่าเพราะฉะนั้นเป็นได้ว่าเขามีความคิดแนวทางเคลื่อนแบบธุรกิจคือต้องไปหาเขา
คือ
ถ้ารอให้เขามาหาเนี่ยรอประเทศเล็กๆมันลำบากใช่ไหม
ลำบาก
ลำบากคือตอนนี้ การ 16 ประเทศแล้วก็ไปต่างประเทศมาตลอดใน 7 เดือนเนี่ยหลายๆประเทศเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เห็นเป็นรูปธรรมที่น่าสนใจและควรจับตาก่อนอันนี้นะตอนนี้หนึ่งคืออย่างที่บอกคือ
อืม อืม
21 มีนา
อืม
ที่ ทีม CEO ของ Microsoft ตัวจริงเสียงจริงเนี่ย
จากอเมริกาเนี่ยนะ
ผลยกทัพมา คุยกับนักธุรกิจไทยและเจอนายกรัฐมนตรี
ครับ
อันนี้ต่อยอดจากที่นายกไปเจอก่อนหน้านี้ ที่ไปคุยกันกับ Microsoft
อันเนี้ยถ้ามีการเซ็นสัญญาลงนามกันได้ในแง่ของการลงทุน
ครับ
จะบอกว่านายกรัฐมนตรีทุ่มทุนเดินทางไปต่างประเทศด้วยงบประมาณเยอะแยะมากมายไม่มีผลอันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะ
ครับ
ถ้า Microsoft เข้ามาลงทุนนำเทคโนโลยีเข้ามาดูระบบ Data ระบบความเร็วระบบความคล่องตัวในการทำธุรกิจ
ครับ
โอ้ อันนี้ถือว่าสำเร็จ
อันนี้หนึ่งอันเรียบร้อยแล้วที่ว่าถือว่า ผลสำเร็จจากการ ใช้เวลาอยู่ต่างประเทศนะ
ครับ
อันที่สองเรื่องของฟรีวีซ่าจีน
อันนี้ก็สำเร็จ
อันนี้ดีไหม
ดี
เราคือญี่ปุ่นเนี่ยเราฟรีวีซ่าอยู่แล้ว
พี่วี
จีนเนี่ยเราฟรีวีซ่า
ผมคุยกับ สายการบิน
ครับ
ผู้บริหารของสายการบิน3สาย วันก่อนได้เจอกัน เขาพูดถึงบอกว่าปริมาณนักท่องเที่ยวจีนเนี่ย ตอนนั้น
เริ่มขึ้นยัง
หยุด พอตอนนี้พอฟรีวีซ่าพึบเลย
เริ่มขึ้นเลยใช่ไหม
ใช่ตอนนี้เฉพาะเดือนต่อเดือนนะ
ครับ
เดือนต่อเดือนการถ้าตัวเลขออกมาชัดเจนที่สุดเพิ่มขึ้นอย่างน้อย2 ล้าน 3 ล้านคน
โอ้เยอะ อันนี้ถือว่าผ่าน
ครับ
อันที่สามที่ต้องลุ้นต่อซึ่งเป็นผลพวงจากการเยือนต่างประเทศแหละ คุยทั้งเยอรมันคุยทั้ง EU เนี่ยก็คือเชงเก้นฟรีวีซ่านี่แหละโอ้ถ้าได้ตรงนี้นี่อีก step นะ
ใช่เชงเก้นวีซ่าเนี่ย
ครับ
ถ้าเปิดให้ไทย ฟรีวีซ่าด้วยกันนะ
ครับ
พี่วีดูสถิติได้เลยนะ
กี่ประเทศนะตอนนี้
26 27 ประเทศ
โอ้ได้ฟรีวีซ่า
มันต้องเข้าไปสู่คณะ เขาเรียกครม.ยุโรปของ
ของ ใช่
27 ประเทศ
แต่ครม.ยุโรปเนี่ยไอ้แกนสำคัญคือที่เยอรมันไหม
เยอรมันฝรั่งเศสนี่สำคัญมากอังกฤษ
นั่นแหละแกนซึ่ง
ไม่ใช่อังกฤษอังกฤษเนี่ยตัดไปนะ
อังกฤษออกนอก EU
มาครองเนี่ยพูดชัดละ
มาครอง
มาครองเนี่ยพูดชัด ว่าการพิจารณาเรื่องของการเชงเก้นวีซ่าร่วมกันของ EU เนี่ย ขอให้พ้นการเลือกตั้งในปีนี้ก่อน
พอปีนี้
พอปีหน้าแล้วค่อยนำเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาร่วมกันของ EU
ซึ่งนายกเศรษฐาเนี่ยได้เจอทั้งเยอรมันผู้นำเยอรมันได้เจอทั้งผู้นำฝรั่งเศส
คุยฝรั่งเศสก่อนนะ พอมาครองพูดแบบนี้นายกบินไปเยอรมันนะคุยย้ำเยอรมันอีกแสดงว่าเอาจริงเอาจังมุ่งมั่น
เพราะนั้น ลุ้นเรื่องนี้อันที่สี่ดูทิศทางของเทสลา เพราะเทสลาต้องการตอนนี้ความหนาวคือเทสลาสนใจอยู่2ประเทศหลักๆนะก็คือไทยกับอินโดนีเซียแต่เทสลามีเงื่อนไขอย่างเดียวก็คือว่าที่ดิน 3,000 ไร่ ติดต่อกันนะต้องเป็นพื้นที่ 3,000 ไร่
ผืนเดียวกัน
ผืนเดียวกันเนี่ย เราหาได้ไหม
ได้
เราหาได้ไหม
เรามี
ก่อนได้คุยกับรัฐมนตรีอุตสาหกรรมไหม ใช่ไหม
ใช่เรามี
ก็บอกว่า เนี่ยเทสลาเขามีเงื่อนไขเรื่องนี้ 3,000 ไร่เนี่ย
เขาต้องการที่ดินแปลงใหญ่
ไม่เป็นใหญ่ในกทมป่ะล่ะ
อยู่ข้างๆเนี่ยตอนนี้เขากำลังเจรจาผมเข้าใจว่าพอมีการส่งสัญญาณบอกว่าที่ดินแปลงใหญ่
เอา ที่ดินขึ้นเหรอ
ใช่ 3,000 ไร่เนี่ย
อยู่แต่ไหน
ผมเข้าใจว่าเจ้าสัววิ่งอยู่นะ
เจ้าสัวเลยเหรอ
มีที่ดินอยู่ เอางี้นะ
3,000 ไร่นะ
เอางี้นะ มีที่ดินอยู่ทั้งหมดที่พื้นที่ใหญ่ประมาณ 3,000 3,500 ไร่ของในมือเจ้าสัวนะมีอยู่3แปลง
3,000 ไร่นี่นะ
แปลงหนึ่งอยู่แถวแถวสุวรรณภูมิ นี่แปลงหนึ่งนะ
นี่ไปรู้เขาอีก
รู้แปลงหนึ่งเนี่ยเลยลาดกระบังออกไปทางไอ้แปดริ้ว นั่นก็ 3,000 กว่าไร่
เจ้าสัวคนเดียวกันไหม นี่คนเดียวกันป่ะสองแปลงนี่คนเดียว
สองเจ้าสัวนะ
สองเจ้าสัว
<laughs> สองเจ้าสัว
สองเจ้าสัวมีสองที่แล้ว
อีก
ตรงนี้กับที่แปดริ้วอ่ะอีกที่
ใช่ อีกแปลงหนึ่งมันจะออกไปแถวพนัส
พนัสนิคมเหรอ
ประมาณ 5,000 ของหนึ่งเจ้าสัว
เจ้า อีกเจ้าสัวอีกเหรอ
หนึ่งเจ้าสัว
ตกลงสามเจ้าสัวสามแปลงเลยเหรอ
ตอนนี้ผมเข้าใจว่าเขาวิ่งกันน่าดูแล
แล้วเจ้าสัวบากบั่นมีไหม
ไม่มี
เจ้าสัว บากบั่นบุญเลิศมีสักแปลงไหม
มีสัก100 ตารางวาก็จะขอบพระคุณ
เพราะฉะนั้นของเทสลาเนี่ยก็ยังลุ้นอยู่นะถามว่าเทสลาถ้าเกิดมาลงปักหลักฐาน วาง พื้นที่การผลิตนะในเมืองไทยเนี่ยถือว่าเป็นอีกจุดความสำเร็จในความพยายามของนายกตอนนั้นจะให้นายกไปยืนบนหลังคารถเทสลาไอ้
ใช่ ใช่
ทรัคไอ้รถบรรทุกนะ
ทรัค คือถ้าเทสลามา อุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศไทยที่เคยเป็นดีทรอยต์เอเชียเนี่ย
ครับ ตอน
จะแปรเปลี่ยนเลย
คือตอนเราเนี่ยเป็นดีทรอยต์เอเชีย ในมุมของรถยนต์ที่เป็นสันดาป
อ่า
ฟอสซิลต่างๆใช่ไหมแต่ครั้งนี้
ใช่
EV เนี่ยเราก็วางวันก่อนที่นายกพูดใน Ignite Thailand ใช่ไหม
อืม อืม
Vision Thailand อ่ะก็จะให้ไทยเป็นศูนย์กลาง
จุดไฟไทยแลนด์
จุด
<laughs> Ignite Thailand
Ignite ก็เป็นศูนย์กลางของรถนี่แหละรถ EV เพราะต้องลุ้นเทสลา
อ่า
ลุ้น Microsoft ที่จะมาลงแล้วก็ยังมีอีกหลายนะไอ้ Google ใครแล้วแต่ที่ต้องการทำไทยเป็น Data Center นี่เยอะนะ
พี่วีการถ้าเราดูวาระดีๆนะ ในการเยือนยุโรปรอบนี้ของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาเนี่ยนะ ประเด็นหนึ่งที่พูดแทบทุกประเทศนะ
อืม
หนึ่งคือเจรจา ว่าด้วยการลงทุนการเปลี่ยนผ่านระบบยานยนต์ปัจจุบัน
ครับ
มาเป็นระบบยานยนต์ไฟฟ้า
อืม
ทุกประเทศเจรจาเหมือนกัน นะสองขอให้นำเทคโนโลยี
ครับ
นะที่เกี่ยวข้องกับไฮโดรเจน
ไฮโดรเจนไฮโดรเจน
ไฮโดรเจนที่ฝรั่งเศสกับเยอรมันเนี่ยพูดเรื่องนี้เรื่องเดียวกันแล้วนะ
ของเราตอนนี้ที่เคลื่อนเรื่องไฮโดรเจนนะ
อ่า
หนึ่งก็มี BIG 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 นะ
อ่า อ่า
Big BIG Toyota ที่ในประเทศไทยนะแล้วก็
อ่า
EGAT
อ่า
เอโก
เอโก
ที่เห็นสีแล้วก็มีบางส่วนที่จับมือปตทก็มีศึกษาเรื่องไฮโดรเจนเพราะฉะนั้นก็มีมุมไฮโดรเจนก็มี
ใช่ เขาพูดกันในอุตสาหกรรมยานยนต์
ครับ
ว่าฟอสซิลที่ใช้อยู่ ในระยะหลังจากนี้ไป 15 ปีเนี่ยยังคงเสถียร
อืม
นะแม้ว่าจะมี EV ขึ้นมา แต่พอพ้น 15 ปีอุตสาหกรรมยานยนต์ที่เกี่ยวข้องกับฟอสซิล มันจะแปรเปลี่ยนไปโดยไฟฟ้ารถยานยนต์ไฟฟ้า
ใช่
EV ขึ้นมาแทนแต่พอพ้นจากนั้นก็บอกว่าเสถียรที่สุด
คืออะไร
ไฮโดรเจน
ไฮโดรเจนตอนนี้ก็ใช้ส่วนใหญ่คือใช้ใน รถใหญ่ขนาดใหญ่ก่อนแต่เชื่อว่านวัตกรรมต่างๆต่อไปก็น่าจะลงสู่รถเล็กรถบ้านรถใช้ส่วนบุคคลเนี่ยเยอะขึ้น
ลุงทันไหมน่ะ
ทัน ไอ้นี่คืออาจจะมองว่าเยือนต่างประเทศแล้วมีความสำเร็จอะไรบ้างแต่คิดว่าที่ผ่านมา
อ่า
16 ประเทศก็น่าจะครอบคลุมแล้วหลังจากนี้ถ้าถามว่าเนี่ยนายกเนี่ยก็น่าถึงเวลาที่จะโฟกัสแล้วโฟกัสในประเทศนี่แหละ
นี่ผมคุยกับคอลัมนิสต์หลายคนนะ
ครับ
เมื่อคืนเนี่ยก็คุยกันถึงเรื่องนี้บริบทการเดินทางของต่างประเทศของนายกอ่ะเขาเรียกนายกเป็นหลวงพ่อเจิม
โอเคแล้วนะ
หลวงพ่อเจิมเจิมในประเทศไปจังหวัดต่างๆเดินทางไปต่างประเทศก็เป็นหลวงพ่อเจิม
ครับ
แต่หลังจากนี้
หลังจากนี้นะเจิมไม่ได้แล้ว
นายกรัฐมนตรี ต้องใช้คนมาทำงานตามงาน ใคร ผู้แทนการค้าคือตัวแทนของรัฐบาลไทย
มีตอนนี้มีใครบ้างอาจารย์แหม่มนฤมล
นฤมลภิญโญสินวัฒน์คุณนรินี
พินโยไส น ลินีทวีศิลป์
ทวีสินไอ้นี่มุ่งเน้นในเรื่องของฝั่งอินเดีย
อินเดียอันนี้เห็นมีก็มีรายงานข่าวมาต่อเนื่องนะ
ฝั่ง เอเชีย ทางนี้ตะวันออกกลางฝั่งนี้
เริ่มหม่อมหลวงปืน
และอีกคนหนึ่งชโยธิตหม่อมหลวงชโยธิตกฤษฎากร
นี่เพิ่งตั้งมาใหม่
คุณปืนเนี่ยเป็นน้องชาย
ครับ
ของเพื่อนนายกนิดและเป็นเพื่อนของนายกนิดด้วย
ครับ
นายกนิดเป็นเพื่อนตั้งแต่เด็กกับคุณปิยพัฒน์ภิรมย์ภักดี
ครับ
หม่อมหลวงปิยพัฒน์อันนั้นเพื่อนกันเลยแล้วคุณปืนเนี่ยก็เป็นเพื่อนตอนนี้คุณเห็นไหมไปไหนเนี่ยหม่อมหลวงปืนเนี่ยอยู่ข้างๆตลอดเลย
เพราะนั้นใช้ เห็น ตอนไปเยอรมันฝรั่งเศสเห็นเดินเดินอยู่เพ
แล้วใช้อีกคนหนึ่งนะ
ราะอีกคนใคร
ใช้อีกคนอดีตปลัดกระทรวงพลังงาน
อดีตปลัดกระทรวงพลังงาน
คนตัวเล็ก
คนตัวเล็กๆกุลิศเหรอ
ๆ แต่ นั่นแหละแต่ทำงานใหญ่นะ
กุลิศสมบัติสิริ
ใช่ ได้อันเนี้ย
เพราะฉะนั้นต่างประเทศมีตัวแทนหลังจากนายกไปพบและสู่ประเทศนี่นะเป็นหน้าที่ของผู้แทนการค้าที่จะไปลงเกาะติดต่างๆแล้ว7 เดือนนี้ถือว่าน่าจะถึงเวลาที่นายกปักหลักแล้วปักหลักเรื่องที่เป็นสำคัญสำคัญในประเทศเนี่ยทั้งเรื่องแก้หนี้เรื่องดิจิตอลวอลเล็ตเรื่องสปก.เรื่องอะไรแล้วแต่ปัญหาความยากจน
เรื่องตลาดหุ้นตลาดทุน
เรื่องตลาดหุ้นตลาดทุนเสน่ห์จะกลับมาอย่างไรเรื่องนโยบายการเงินการคลังที่ยังไม่เดินไปด้วยกัน โจทย์อีกเยอะนะฮะ